สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมเนาะครับ กับผมผู้กองสมพานพี่น้อง มาเบิ่งกบน้อยตัวละบาท 50 ตังค์ อยู่บ้านขำเปี้ย ตำบลกู่ทอง อำเภอกู่ทอง เอ้ย อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคามพี่น้อง ตัวละ 1 บาท 50 สตางค์ มีคนจองแล้วล่ะพี่น้อง คนจองไว้แล้ว แต่ว่าไม่ให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆ หาสิมีผู้ใดสนใจแต่ว่านะครับ เบิ่งพอเป็นน้ำจิ้มซื่อๆดอกพี่น้อง ตัวละ 1 บาท 50 สตางค์นะครับ นี่ มาเกียร์ดึกๆ มาแตะสุระ ทางอำเภอบ้านไผ่ ก็เลยมาเกียร์ดึก ทุ่มครึ่งนะครับ ก็เลยมามีโอกาสถ่ายยามคืนนะครับ ปกติบ่ค่อยได้ถ่ายยามคืนจังเทื่อ ถ่ายแต่เว็น ยุงหลายหลายพี่น้อง กัดอยู่เดี๋ยวนี้ แต่วุ่นๆอยู่นะครับ นี่ งามบ่พี่น้องว่า ตัวละ 1 บาท 50 สตางค์นะครับ พูดละ เฒ่าแก่ทั้งอันชุมแพเพิ่นจองไว้แล้ว เพิ่นมาเอา เพิ่นมาเอาซุมื้อ ทุก 2-3 มื้อมาเอาทีหนึ่งนะครับ เอาทีละ 2,000 3,000 แล้วแต่เพิ่นโทรมาบอกนะครับ นี่เพิ่นก็จองไว้แล้วนี่ เรียบร้อยแล้วนะครับ มีอยู่หนึ่งบ่อพี่น้อง งามๆ ตัวละ 1 บาท 50 ตังค์พี่น้อง บ่โดนก็ 2 บาทนี่ใหญ่ไวขนาดเลยพี่น้อง กบชั่วโมงใหญ่ไวๆ แต่ว่ามันเฮ็ดบ่ได้หลาย เสียดายขนาดเลยพี่น้อง ปีนี้มีแต่คนอยากได้กบนะครับ เฮ็ดออกมาก็มันก็ตายนะครับ ออกไข่มาก็เดียสมเลก่อนนะครับ พอก็ได้น้อยๆหนึ่งพี่น้อง มันปลายปีนะครับ แต่ว่าคันรอดมาก็งามๆแบบนี้แหละพี่น้อง มือก็จองกันบึมๆนะครับ เอาบ่ ขอซาเพิ่นว่า บางคน ขอซาให้ขาเพิ่นว่า ว่าเพิ่นจะไปเลี้ยงใส่ข้าวสากพุ่นนะ ถ้ามันเหลือก็สิได้อยู่นะพี่น้อง มันบ่เหลือนะครับ นี่ กบน้อยงามๆพี่น้อง ละบาท 50 ตังค์นะครับ กินง่ายบ่ต้องห่วงเลย กินหมดคืนนะครับ พุ่นนะ เห็นบ่พี่น้อง ลูกกบสวยๆนะครับ ตัวละบาท 50 ตังค์ โอ้ย ยุงกัด ยุงกัดพี่น้อง พุ่นนะ สวยงามเลยพี่น้อง กบน้อย กินง่ายดีๆ คุบกับคุบกับพอเดิมหมดเลยนะครับ มายามคืนนะครับ ก็เลยเบิ่งมันกิน ว่าเบิ่งเขากินเหยื่อ ว่าเขากินจังไดนะ กินเหยื่อนะพี่น้อง เห็นบ่ล่ะ พุ่นน่ะ โอ้ย ยุง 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 บ่ค่อยกัดกันดอก มันบ่กบฟอก มันมีส่วนผสมของฟอกหน่อย มันกบนาสีดำ กบนาสีดำคางลาย มันเรียกว่ากัดกันนะครับ มันเป็นกบบูฟอก กันบูฟอกนี่ใส่กันนั่นเลยปะนี่ กัดกันบ่นึกวงปืดนี่ โอ้ย นะครับ นี่หางก็มีนะพี่น้อง <laughs> บ่โป่งหาง มันเป็นหางหวกในน้ำมันก็ขึ้นมานะครับ นะ สวยบ่พี่น้องว่า ลูกกบงามๆ พี่น้อง ใผอยากจอง ใผอยากนั่นก็จะลองโทรมาเบิ่งหาสิได้พี่น้อง <laughs> แต่ว่าส่วนมากโทรมาหาคนได้คนเดียว มันบ่ได้บางคน เอฟซีมาทางหลายทางอยู่ โทรมาขอสา มันบ่ได้นะครับ มันมีคนจองแล้วนะครับ นอกจากสิหลุดจองเด้อ หลุดจองสิแจ้งพี่น้อง พุ้นน่ะ งามบ่พี่น้องว่า คันมีกบหลุดจองสิโทรแจ้งดอก หลุดจอง หลุดจองก็สิว่า เออ โอ้ย โอ้ โอ้ โอ้ย ยุงกัด ยุงกัด เอาสั้นๆ นี่นะพี่น้อง ยุงกัด เอาสั้นนี้เด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ด้วยพี่น้อง สวัสดีครับ